ว้ายตายแล้ว ชื่อคอร์สอะไรเนี่ย แหม เหมือนกับเราจะไปหาแฟนฝรั่งเลยค่ะ English for Dating by BaanEng เวลาเจอฝรั่งแล้วเราไม่รู้จะพูดกับเขายังไง เราต้องเรียนอะไรนะ เคยเจอสถานการณ์อย่างนี้มาก่อนไหมคะ เออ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 ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป หากทุกๆคนมาลงคอร์สนี้กับบ้านอิง สำหรับคอร์ส English for Dating by BaanEng จะมีคอนเทนต์หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำตัวเองนะคะ การทักทาย การถาม for information แล้วก็การพูดเกี่ยวกับเรื่องราวที่เป็นกิจวัตรประจำวันต่างๆนะคะ โดยในแต่ละบทเรียนนะคะจะประกอบไปด้วย reading grammar vocabulary and speaking แล้วก็ self practice ค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอก อ้อมใจสำหรับคอร์ส English for Dating by BaanEng โดยพี่จาเม่จามรีนะคะ เรากลับมาแล้ว We are back.